สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจบอลลี่รีวิวสล็อตวันนี้เรามาพบกับ ไม่ใช่พบกับสิ มาดูเกมใหม่กันดีกว่ามา เกมใหม่นะจ๊ะชื่อเกมว่าอะไร วาย เอ่อ ลิงสุดวายอะไรสักอย่างชื่อภาษาอังกฤษไม่ต้องสนใจดิฉันอ่านไม่ออกเนาะ <laughs> อ่า เกมนี้มีฟรีเอ่อมีซื้อฟีเจอร์นะจ๊ะ ก็น่าจะ หนึ่งบาทเท่ากับเจ็ดสิบห้าบาท โอเค เหมือนเดิม แล้วก็ bet สูงสุดอยู่ที่ สองพัน บาทนะจ๊ะ bet สูงสุดอยู่ที่ สองพัน บาท แล้วก็ขอดูตารางจ่ายสักแป๊บหนึ่งตารางจ่ายเงินโซเออตารางจ่ายเงินรางวัลอ่ะ scatter เป็นรูปอย่างนี้นะจ๊ะ ก็มีลิงเป็นวายมีมงกุฎแพงสด นาฬิกา อันนี้น่าจะเป็นเหล้าเนาะ แล้วต่อด้วยแล้วก็เหล้าแล้วก็พิซซ่ากล้วย อ๋อ อ่า นี่สัญลักษณ์นี้จะเปลี่ยนเป็น Y อันนี้จะล็อกนะ combo สองครั้งเท่ากับเปลี่ยนเป็น Y แล้วก็ตัวคูณเนาะ แล้วก็การซื้อฟีเจอร์นู่นนี่นั่นปกติของ พี จี นะ วันนี้เรามากับทุนสองหมื่น หนึ่งสองหมื่นแหละ เออ เงินเก่าเหลือร้อยเจ็ดสิบสี่บาท bet เท่าไหร่ดี ไม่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 กดผิด bet เท่าไหร่ดีอ่ะ bet สัก ห้าสิบไหม bet ห้าสิบไหม bet ห้าสิบสัก auto สักสามสิบหมุนจัดไปเปิดเทอร์โบลองดูหน้าเกมสักพักหนึ่งนะจ๊ะนะว่าจะเป็นยังไงนะ อ่า เปิดมาเปิดมาเอ้ยเอ้ยได้เคกับกล้วยอุ้ยเปลือวายอะเออนึกว่าอุ้ยตัวแพงอุ้ยพันหนึ่ง เออสี่สิบ อุ้ยเจ็ดสิบห้าอีกสี่ร้อยห้าสิบ อุ้ยอีกสองพันสาม อืม สามพันแปดร้อยเก้าสิบบาท bet ห้าสิบ combo แรก เอาเรื่องนะ ถือว่าได้อยู่นะ มา อุ้ยอุ้ยอุ้ยต่อเลยเหรอ อุ้ยกล้วยต่อ อุ้ยสวยสี่ร้อย เอ้ยห้าร้อยสิบบาท bet ห้าสิบ bet ห้าสิบมา สวย สวยอุ้ยไหลดีนะ ไหลดีอยู่นะ ว่าไม่ได้นะ อ้าว อ้าว เอ้ย ไหลดีอยู่ ไหลดีอยู่ นึกว่าจะเงียบ นึกว่าจะเงียบ สวย เฮ้ย เออ อีกสองร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยสามสิบสองบาท ห้าสิบหมุนจะเป็นยังไงอ่ะ ห้าสิบหมุน อุ้ยขึ้นมาห้าพันแล้วเหรอ เอาดีๆกำไรห้าพันแล้วเหรอ อุ้ย อุ้ยคอมโบดีอะแก เห็นปะ แต่ฟรีไม่เข้าเลย <laughs> แต่ฟรีไม่เข้าเลยแต่ฟรีไม่เข้าเลย ถ้าซื้อ bet ห้าสิบสามพันเจ็ด bet ร้อยอ่ะ เจ็ดพันห้าซื้อไปเลยสิซื้อไปเลยสิ กลัวอะไรกลัวอะไรซื้อไปเลยนี่แน่ นี่แน่ ดิฉัน ดิฉันใส่ซื้อจ้ะอ่า ชอบชอบไปชอบแบบแทง bet ใหญ่ๆ bet บึ้มเบิ้มเหมือนแก วันนี้อุ๊ยมีอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปนะเห็นที่หน้าจอไหม ไม่เป็นกระต่ายแล้วนะฉันเป็นอีเมลแล้วนะ <laughs> ฉันเป็นอีเมลแล้วนะ เท่าไหร่วะหนึ่งพันสี่ใช่ปะ นึกว่าเจ็ดพันสี่โถเอ้ยมองผิด คูณสิบสองละเห็นปะชอบตัวคูณมันนะ แต่ไม่ชอบอย่างหนึ่งคือถ้ามันไม่คอมโบไปถึงน่ะ ถ้าแถวหนึ่งแถวสองไม่ร่วมมือกันน่ะ แถวสามก็คือ แถวสามก็คือเงียบกริบมากเลย เอา สาว ซื้อไปเจ็ดพันห้าได้มาสามพันสี่สิบ อย่างฉันเหรอตีอุ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอุ้ยหกตัว ฮ่าลืมแคป มา ไม้นี้จะได้เท่าไหร่จ๊ะ ไม้นี้จะได้เท่าไหร่เอ่ย มา เมื่อกี้มันได้กี่หมุนอ่ะสิบห้าเหรอ สิบห้าหมุนป้าหกตัวลืมดูอ่ะ ไหนจ้าไหนจ้า สวย แปดร้อยสี่สิบโอ้ยแก้วเหล้าต่อคูณสิบหกพันหกและเจต่อคูณสิบแปดร้อยแปดสิบและสิบต่อสองร้อยและวายมาดอกนี้เต็มจอห้าร้อยเก้าสิบหมื่นสอง อุ้ยเหล้าต่อ อีกเจ็ดพันสอง เฮ้ยไม่ใช่ธรรมดานะ เออสองหมื่นสามมาแกสองหมื่นสาม มาสองหมื่นสาม เออคูณยี่สิบหกห้าร้อยยี่สิบ โอ้โห สวยแปดร้อยสี่สิบคูณสามสิบแล้วมา หรือหกหมุนหกหมุนยังไงหกหมุนยังไงต่อ เฮ้ยคูณสามสิบอยากใช้อ่ะอุ้ย ฟรีซ้อนฟรีฟรีซ้อนฟรี ฟรีซ้อนฟรีไปเลยอุ้ยฟรีซ้อนฟรี ฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ยห้าตัวเลยเหรอ อุ้ยอยากจะอุ้ยเกือบได้เริ่มฟรีเกมใหม่อีกรอบนึงเห็นไหม เออ มาอุ้ยวายอุ้ยได้กล้วยอุ้ยหมื่นแปดร้อย เอาไว้วายวายลงแถวสามไม่ได้ใช้หนึ่งหมื่นแปดร้อยบาทรางเงินรางวัล ซุปเปอร์เมกะ พูดผิดพูดถูกโอ้ย อ้าวลืมแคปหน้าจออีกแล้วโอ้ยตายแล้วแม่ อุ้ย scatter อุ้ยเท่าไหร่ห้าพันหนึ่ง ได้คิวต่อสวยเจแถวสองโอ้โหเจไม่ลงอ่ะ ดอกนี้ได้มาเก้าพันสองร้อยบาทมา อุ้ยคูณสามหกแล้วอุ้ยคิวต่อโอเคนี่ว่าพูดผิด อุ้ยสวยอยู่นะสองพันแปด มา อุ้ยกล้วย อุ้ยเก้าพันหนึ่ง สิบต่อสี่พันสอง เฮ้ย มันไม่ได้มาเล่นๆเนาะวันนี้ พี จี อ่ะ เกมใหม่อ่ะเนาะ เกมใหม่จ่ายเป็นการตลาด จ่ายเป็นการตลาดวันแรกก็ต้องแบบ combo combo แบบอุ้ยจ่ายหน่อยสิอย่างเงี้ยเออใครที่อยากเล่นต้องเล่นนะรีบตามนะ อุ้ยโอ้ยได้มาห้าหมื่นแปดแล้วนะ มีไปเจ็ดพันห้าเนาะ อุ้ยได้อะไรอ่ะอุ้ยสองพันห้า อุ้ยคูณเยอะแล้วคูณสี่สิบสี่แล้วอ่ะขอได้ใช้ไปอีก combo หนึ่งอุ้ยแก ทำไมไม่ให้ใช้อ่ะอุ้ยหกหมื่นหนึ่ง หกหมื่นหนึ่งอยู่นะ อุ้ยแปดหมุนไม่ได้เล่นๆนะ ไม่ได้เล่นๆนะ โอ้ นี่นะจ๊ะเกมใหม่นะเกมใหม่ค่าย พี จี วันนี้เราเล่นอยู่ที่ All in หนึ่งหกแปดแปดแต่จะ All in หนึ่งหกแปดแปดนะจ๊ะใครอยากตามกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะเว็บนี้สามารถฝากถอนได้ผ่าน True Money Wallet เกมนี้เพิ่งเข้าใหม่วันแรกเลยเพิ่งเข้าสดๆมาๆเลยยังไม่ถึงสามชั่วโมงด้วยซ้ำนะจ๊ะนะสำหรับวันนี้บอลต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมเวลาเอ้ยไม่ใช่ไลฟ์สดเออฝากไลฟ์สดตอนเย็นด้วยนะจ๊ะขออภัยด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า